สมกโตยสมกเตตุเตย อีก3ชิ้นเองอ่ะ อีก3ชิ้นนี้ต้องเหมาไหม นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอติดเกมอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อนนะวันนี้ลุงจะมาสุ่ม UMP ให้น้องๆดูไม่รู้ว่า จะหมดไปกี่เพชรจะได้หรือเปล่าจะเกลือหรือเปล่าลุงอ่ะหรือต้องเหมาตู้หรือเปล่า <laughs> มาดูกันฮะมาดูกัน29เพชรแรก ลุงสุ่มไปแล้วนะ9เพชรอะครับลุงมี9เพชรลุงสุ่มไปแล้ว9เพชร ก็เหลือ29เพชรต่อไปเลยนะเดี๋ยวยังสุ่มจัดไปเลย รอบแรก29เพชรจัดเลยเพื่อนจัดเลยนะจัดเลย จัดดิจัดไปครับเพื่อนๆมาลุ้นกัน เฮ้ย อีกนิดอีกนิดอีกโอ้โหจะเลยไปอีกนิดก็ไม่ได้นะ เฮ้ย <laughs> หมดตู้วะเนี่ย ไปดิอย่าไปหยอง ลุงไม่เคยหยองอยู่แล้ว อีกนิด สงสัยลุงจะเหมาตู้แล้วเพื่อนบอกตรง จัดดิ ไปครับไปครับ โอ้โหอีกทีนึงก็ไม่เลยไปให้เนาะ <laughs> ไปดิ199เพชรครับจัดไปครับ คันหัวเลย คันหัวเลยเพื่อนๆเอ้ยสงสัยจะเหมาตู้จริงอ่ะเพื่อนเอ้ย <laughs> สงสัยลุงไม่มีดวงทางด้านนี้จริงๆนะลุงคงไม่มีดวงอ่ะในการเสี่ยงโชคอ่ะ สงสัย ต้องเหมาตู้อ่ะเพื่อน เอาไงดี เดี๋ยวขอทำใจก่อน สมกโตยสมกเตตุเตย อีก3ชิ้นเองอ่ะ อีก3ชิ้นนี้ต้องเหมาไหม ไอ้ไม่หมดตู้ครับไม่หมดตู้ เฮ้ย เอาครับไม่หมดตู้เพื่อนๆไม่หมดตู้ ลุงได้มาแล้วครับลุงได้มาแล้วครับไปดูฮะ ได้มาแววฮะได้มาแววอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนนี่ครับได้มาแววฮะสวมใส่ไปครับเดี๋ยวไปอัพก่อนครับไปอัพก่อน ไปไม่หมดตู้เพื่อนไม่หมดตู้ฮะ นี่ฮะ UMP ฮะได้มาแล้วครับอัพไปดิครับเพื่อน เลื่อนขั้นไปดิฮะ เลเวล2ฮะเลเวล3ฮะ เลื่อนไปดีฮะ เฮ้ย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 เหลือ 2,600 เพชรอะ เลเวล4ได้บ้างอะเลเวล3ได้อะไรอะเลเวล4ได้อะไรอะ เลเวล5โหถ้าเลเวล7เนี่ย มันเลื่อนมันจะได้อะไรบ้างเนี่ย อย่างสวยอะ โอ้ท่ายังสวยอ่ะเพื่อน โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลุงด้วยนะครับแล้วก็ลุงจะมาสุ่มตู้ EVO ให้ดูบ่อยๆนะครับเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบาย เฮ้ย เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เก่งอยู่เฮ้ยโอ้เฮ้ยฉลาม เฮ้ยฉลามจมน้ำเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเกินไป เก็บเท่าไหร่แล้วเนี่ยฉลามเก็บไป6ครับ เฮ้ยโอ้โหฉลามแม่ง ฉลามตึงว่ะ เฮ้ยเฮ้ย8คิว